ได้รูปสวยๆ ได้วิวสวยๆ แบบนี้ก็เพราะขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องนี้ทำให้สะดวกในการถ่ายภาพค่ะ ขาตั้งกล้องยืดได้ หดได้พกสะดวกค่ะ ยืดได้สูงท่วมหัวเราเลยนะคะ เวลาเราถ่ายรูปจะถ่ายท่านั่งหรือท่ายืนก็ได้ เพราะว่ายืดได้สูงมากเลยค่ะ และปรับระดับความสูงต่ำได้สะดวกมาก และถ้าเราจะถ่ายรูปด้วยโทรศัพท์มือถือเนี่ย ก็มีที่หนีบโทรศัพท์มือถือด้วยนะคะ ถ่ายรูปได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนค่ะ จะถ่ายแบบก้มหรือแบบเงยก็ได้ หมุนรอบ 360 องศาเลยนะคะ น้ำหนักไม่มาก พกพาสะดวก เหมาะสำหรับถ่ายทำคลิปลงในช่องออนไลน์ต่างๆ ค่ะ หรือถ้าเราไปเที่ยว เราต้องการรูปสวยๆ ก็ไม่ต้องง้อให้ใครถ่ายรูปให้ เรามีขาตั้งกล้องถ่ายรูปเองได้เลยค่ะ ราคาไม่สูงมาก สนใจสั่งซื้อจิ้มที่ตะกร้าหน้าคลิปเลยค่ะ ได้รูปสวยๆ ได้วิวสวยๆ แบบนี้ก็เพราะขาตั้งกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องนี้ทำให้สะดวกในการถ่ายภาพค่ะ ขาตั้งกล้องยืดได้ หดได้พกสะดวกค่ะ ยืดได้สูงท่วมหัวเราเลยนะคะ เวลาเราถ่ายรูปจะถ่ายท่านั่งหรือท่ายืนก็ได้ เพราะว่ายืดได้สูงมากเลยค่ะ และ